โอ้นี่พุงหรืออะไรเนี่ยอืม โอ้นี่มาแล้วชุดวันนี้เปลี่ยนเป็นชาบูบ้างวันนี้
น้องเอากระดาษทิชชู่มาหน่อยโต๊ะเช็ดไม่เกลี้ยง เอาแก้วแม่แก้วที่ไม่ใช้มาให้มัน
อืม
กินโค้กป่ะ น้ำเปล่า โอ้กระดาษมา ให้มันเห็นไหมต้องรีบใส่
โอ้ดูจานครับดูจานโอ้เทียบเทียบกับแขนเลยนะโหเอาแขนท่าไปเลย
หัวหน้ามาใกล้ๆจานนี่
โอ้ใหญ่กว่า ตัวไอ้ภูเนี่ย
ร้อนไปก่อน นะนะ
แต่ต้องแบ่งกินนี่มันจะเหนียวหอย
ห้อยอะไรเนี่ยห้อยอะไรห้อยปุ้นเลย
หอยอะไรเขาเรียกอะไรหอย
ร้อยเก้าเก้าตอนนี้
เอาไว้นั่นน่ะล่ะ
สองร้อยเก้าเก้าบาทเท่านั้น
ไหนห้อย
อ่า
ภูไม่สนใจเลยไม่เล่นเกมเดียวเราอ่ะ
ครูลองชิมน้ำต้มยำนะอร่อย มาถ้วยมาไม่ตัก เห็นเนี่ย